ความถี่จิตเป็นสิ่งครอบงำกันได้ อยากได้อย่างไร หัดสร้างความถี่ไปทางนั้น ในอดีตไม่มีโทรทัศน์ บางคนนึกสภาวะนั้นไม่ออก ผู้คนก็มีชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย เมื่อโทรทัศน์มาถึง ผู้คนในชนบทเห็นสินค้าและบริการจากเมืองหลวง โฆษณาว่าดีเช่นนั้น เช่นนี้ ชมรายการนานๆเข้า เหมือนถูกสะกดจิต ความอยากได้ใคร่มีก็ตามมา สื่อเสนอละครอิจฉาริษยาตบตี ดูๆไป เห็นข้างบ้านทะเลาะกัน ไม่ไปห้ามหรอก เพราะยังเสียงไม่ดังเท่าในละครเลย คงไม่มีใครเป็นอะไร เด็กผู้ชายเดี๋ยวนี้อยากอายุ 18 เร็วๆ จะได้ไปข่มขืนสาว เหมือนพระเอกในละคร อันนี้เป็นเรื่องจริงเมื่อราว ปี 2550 มูลนิธิที่ทำงานกับเด็กสัมภาษณ์มา ปัจจุบันหลังยุคแรงเงา ดูละครสิ ทุกเรื่องพระเอกได้กับนางเอกด้วยกำลังก่อน แล้วขอโทษคืนดีกันภายหลัง ดูไปทุกๆวัน เรื่องไม่ธรรมดา ก็กลายเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก่อนคนไทย สอนให้ลูกหลานผู้หญิงสงวนเนื้อสงวนตัว เดี๋ยวนี้ท้องในวัยเรียน เป็นเรื่องสังคม ไม่หือ ไม่อือ ท้องไม่พร้อมมากสุดในอาเซียน ในภาพรวม คนไทยทุกคนก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม สื่อหนังสือพิมพ์ ลงรูปสาวนุ่งน้อยห่มน้อย ขนาดโตกว่าภาพนายกรัฐมนตรีทุกอาทิตย์ ผู้ผลิตรายการผ่านสื่อโทรทัศน์ บอกเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ต้องอบรมบุตรเมื่อชมละคร ผู้ผลิตรายการได้สปอนเซอร์ แล้วผลิตรายการเนื้อหารุนแรงได้ ไม่ผิดกฎหมายข้อใด ปัจจุบันมีโลกอินเทอร์เน็ต ข่าวสารข้ามเมือง ข้ามโลก ทราบทันท่วงที บ้างใช้บริการรับข่าวสารในโทรศัพท์ ข่าวร้ายจากทั่วโลกมาชั่วโมงละหลายข่าว ในภาพรวม อัตตาก็เกิดความกลัว คิดว่าโลกนี้เป็นโลกที่ไม่ปลอดภัย สื่อทั่วโลกเสนอแต่ความทุกข์ยาก โรครุมเร้า ความขาดแคลน เมื่อรับกระแสความถี่ดังนี้ทุกๆวัน ก็ยากที่คุณจะสร้างความถี่แห่งความฝันได้ คุณไม่สามารถเฝ้าดูสิ่งที่คุณไม่ปรารถนา และไม่มีอารมณ์ หรือความถี่ร่วมกับมันได้ ให้เอาความตั้งใจของคุณ ออกจากสิ่งที่ไม่สอดคล้องในชีวิต กับความเป็นตัวตนของคุณ และความถี่จิตของคุณในปัจจุบันเสีย คุณจะได้ปรับความถี่จิตสู่ความเป็นตัวตนของคุณในปัจจุบันได้ดีขึ้น เมื่อนั้น คุณสามารถเป็นที่พึ่งทางใจให้ผู้อื่นได้ อยากใช้ชีวิตเช่นไร ลองทำตัวเหมือนคนที่มีชีวิตอย่างนั้นอยู่แล้ว อยากมั่งคั่ง ต้องลองใช้ชีวิตแบบคนมั่งคั่งอาทิ คุณทราบดีว่า คุณใช้เงินประมาณวันละ500 บาท แต่ปกติแล้ว ซื้ออะไรก็เสียดาย เห็นอะไรก็ไปลูบคลำแต่ไม่ซื้อ อะไรก็ว่าแพง คุณทราบไหม ว่าคุณติดความถี่ของความขาดแคลน มาจากรุ่นแม่ของคุณ ซึ่งแม่ของคุณก็รับมุมมองนี้ มาจากคุณยายที่มีชีวิตอยู่ ท่ามกลางความขาดแคลนปัจจัยดำรงชีพ ทุกสิ่งในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง วิธีง่ายๆในการปรับความถี่ให้เป็นความถี่ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ให้คุณเอาเงินใส่กระเป๋าเต็มๆ500 บาท และออกจากบ้านด้วยความรู้สึกว่า วันนี้แหละ โลกจะเป็นของฉัน ฉันมีเงินเต็มกระเป๋า จะใช้เงินนี้อย่างมีความสุข ได้อย่างไร อย่างพอเพียง คุณก็ไปทำงานตามปกติ แต่ซื้ออาหารเช้า ก็ไม่เลือกรายการถูกสุด เจอขนมที่ลูกชอบ ก็ซื้อโดยไม่รู้สึกว่าเปลืองเงิน จับจ่ายอาหารกลางวัน และเครื่องดื่ม กลับบ้านซื้อของว่าง ฝากสามี แล้วก็พบว่า เฮ้ยวันนี้มีความสุขจัง แถมมีเงินเหลืออีก ความถี่เปลี่ยนจากเดิมมากมาย เป็นความถี่แห่งความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ ขอบคุณวันที่มั่งคั่ง ที่จักรวาลจัดสรรให้ และขอบคุณในวันที่ดีๆ เช่นนี้ ที่จะมีมาอีกในวันพรุ่งนี้ ถ้าอยู่อย่างอยาก ก็จะขัดสนไปเรื่อย อย่าอยู่อย่างอยาก คุณงดงามพอ ที่จะให้สิ่งดีๆ กับตนเอง